ชาวทั่วโลกตะลึง เรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกกีฬาเวลานี้ คงหนีไม่พ้นการผงาดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ของยิมนาสติกไทย ที่บุกไปถึงแดนโสมขาวประเทศเกาหลีใต้ก่อนสร้างปรากฏการณ์สุดช็อกกวาดแชมป์กลับบ้านมาแบบเป็นกำสร้างความฮือฮาให้แฟนกีฬาทั่วโลก และจุดกระแสคอมเมนต์ต่างชาติถล่มทลายบนโลกออนไลน์ ชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศไทยจะก้าวมาไกลได้ถึงขนาดนี้ในเวทียิมนาสติกระดับนานาชาติ การแข่งขันยิมนาสติกครั้งนี้เดิมทีถูกมองว่าเป็นเวทีของชาติมหาอำนาจอย่างเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นจีนหรือยุโรปที่มีระบบฝึกซ้อมแข็งแกร่งและประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่การมาของนักยิมนาสติกไทยกลับเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดจากทีมที่ถูกมองว่าเป็นรองกลายเป็นทีมที่ทุกสายตาจับจ้องตั้งแต่วันแรกที่ลงสนาม ความมั่นใจแววตาที่มุ่งมั่นและท่าทางการซ้อมที่เปี่ยมไปด้วยวินัยทำให้หลายชาติเริ่มรู้สึกว่าไทยไม่ธรรมดาแล้ว ทันทีที่การแข่งขันเริ่มขึ้นนักกีฬายิมนาสติกไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ท่าทางแต่ละท่ามีความนิ่งสง่างามและแม่นยำอย่างน่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นยิมนาสติกศิลป์ยิมนาสติกพื้นหรืออุปกรณ์ต่างๆคะแนนที่ออกมาทำให้ผู้ชมในสนามถึงกับอึ้ง เพราะไทยสามารถไล่บี้และแซงหน้าชาติเจ้าภาพได้อย่างสูสี หลายคนเริ่มหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป แชร์ภาพพร้อมตั้งคำถามว่านี่คือทีมไทยจริงหรือ เมื่อการแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆความตื่นเต้นยิ่งทวีคูณรอบชิงชนะเลิศหลายประเภทมีชื่อนักกีฬาไทยติดอยู่ในลิสต์และไม่ใช่แค่ผ่านเข้ารอบเท่านั้นแต่ยังทำคะแนนนำในบางรายการอีกด้วยเสียงเชียร์จากแฟนกีฬาไทยในสนามและทางออนไลน์ดังสนั่นขณะที่แฟนต่างชาติเริ่มแสดงความเคารพและชื่นชมในความสามารถที่เกินคาด ช่วงเวลาที่สร้างแรงสั่นสะเทือนมากที่สุดคือจังหวะประกาศผลรางวัลเมื่อชื่อประเทศไทยถูกเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงถูกกวาดมาอย่างต่อเนื่องภาพนักกีฬาไทยยืนบนโพเดียมเคียงข้างชาติมหาอำนาจกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกหลายสำนักข่าวต่างชาติพาดหัวข่าวด้วยความตะลึงว่าไทยสร้างประวัติศาสตร์ยิมนาสติกในเกาหลีใต้หรือม้ามืดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เขย่าเวทียิมนาสติกโลก โลกโซเชียลแทบแตกคอมเมนต์จากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดแฟนกีฬาชาวเกาหลีใต้จำนวนมากยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าไทยเก่งจริงบางคนบอกว่าไม่เคยคิดว่ายิมนาสติกไทยจะพัฒนาเร็วขนาดนี้ขณะที่แฟนญี่ปุ่นและจีนก็ออกมาชื่นชมถึงระบบฝึกซ้อมและวินัยของนักกีฬาไทยหลายคอมเมนต์ระบุว่านี่ไม่ใช่แค่โชคแต่คือผลลัพธ์ขององค์การทำงานหนักอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์จากฝั่งยุโรปและอเมริกาที่เริ่มให้ความสนใจประเทศไทยมากขึ้นบางคนถึงกับบอกว่าต่อไปไทยจะเป็นหนึ่งในชาติที่ต้องจับตาในเวทียิมนาสติกโลกและมีการตั้งคำถามว่าไทยมีโค้ชหรือโปรแกรมฝึกแบบไหนถึงสามารถยกระดับนักกีฬาได้เร็วและมีคุณภาพขนาดนี้ เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มาจากการวางรากฐานที่ยาวนาน สมาคมกีฬายิมนาสติกไทยเริ่มปรับระบบการฝึกตั้งแต่ระดับเยาวชน ส่งนักกีฬาไปเก็บประสบการณ์ต่างประเทศ เชิญโค้ชผู้เชี่ยวชาญมาถ่ายทอดความรู้ รวมถึงการสนับสนุนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา โภชนาการและจิตวิทยาการแข่งขันทุกองค์ประกอบถูกหลอมรวมจนเกิดผลลัพธ์ที่โลกต้องหันมามอง นักกีฬาหลายคนให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บอกว่าภูมิใจที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ และขอบคุณแรงเชียร์จากคนไทยทั้งประเทศ บางคนยอมรับว่าก่อนมาแข่งก็รู้สึกกดดัน เพราะต้องเจอกับชาติระดับโลกแต่เมื่ออยู่บนเวทีจริงพวกเขาเลือกจะเชื่อมั่นในตัวเอง และทำทุกท่าออกมาให้ดีที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแค่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในวงการยิมนาสติก แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชนไทยจำนวนมาก หลายคนเริ่มสนใจยิมนาสติกมากขึ้น คลิปการแสดงของนักกีฬาไทยถูกนำไปแชร์ในโรงเรียนและสถาบันฝึกกีฬา กลายเป็นต้นแบบให้เด็กๆกล้าฝันและกล้าลงมือทำ เสียงคอมเมนต์จากต่างชาติยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่อง บางคนถึงกับย้อนกลับไปดูผลงานเก่าของไทย และยอมรับว่าเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจน มีการพูดถึงจิตใจนักสู้แบบไทย ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะเป็นรองและสามารถกดดันตัวเองให้โชว์ฟอร์มในช่วงเวลาสำคัญได้อย่างยอดเยี่ยม แน่นอนว่าความสำเร็จครั้งนี้ก็มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงขึ้น หลายชาติเริ่มศึกษาฟอร์มของนักกีฬาไทยอย่างจริงจัง และการแข่งขันครั้งต่อไปจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น แต่สำหรับประเทศไทยนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า เรากำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของวงการยิมนาสติกเอเชีย และอาจไกลไปถึงระดับโลกในอนาคตอันใกล้ ภาพธงชาติไทยโบกสะบัดในสนามแข่งขันที่เกาหลีใต้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความพยายามและความฝันที่เป็นจริงเสียงเพลงชาติที่ดังขึ้นทำให้คนไทยจำนวนมากน้ำตาซึมเพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของนักกีฬา แต่คือชัยชนะของทั้งประเทศ เมื่อเรื่องราวนี้ถูกเล่าต่อไปในโลกออนไลน์ มันไม่ใช่แค่ข่าวกีฬาแต่กลายเป็นเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจ ที่บอกกับโลกว่าประเทศเล็กๆอย่างไทยหากมีความมุ่งมั่นวินัยและการสนับสนุนที่ถูกทางก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์บนเวทีโลกได้ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในวงการยิมนาสติกไทย ที่ทั่วโลกต้องจดจำไปอีกยาวนาน